ปีอีหยังเขาก็จำบ่ได้
คันโลกแตกใน ประเทศเฮาตอนนั้นพากันซ่ากันนะโลกสิแตกนะว่ามันปี 2000บ่
แม่น แม่น บ่ปี2000บ่
กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าพี่น้องเลย ทักทายสบายดีกันในมื้อนี้แม่น้องมินตาพาพ่อแม่พี่น้องมาหา ครอบครัวสาวพรพี่น้องเลยเนาะก็ เพิ่นก็ เป็นแม่ห้างพี่น้องเลยแม่น้องมินตาก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อดอกเนาะ ก็ติดตามเพิ่นอยู่ในคลิปหั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ได้ยินข่าวแว่วๆว่าเพิ่นเป็น สาวแม่ฮ้างพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้แม่น้องมินตาสิพาทุกคนมาเบิ่งเฮือนซานบ้านซองเพิ่นว่าเป็นจังใดเพิ่นอยู่แบบใดพี่น้องเอ้ยโอเคเฮาไปติดตามรับชมนำกันเลยสบายดีสบายดีอีกเทื่อหนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้แม่น้องมินตาก็มากันกับบนะสองคนพี่น้องเอ้ยพอดีว่ามาแต่ทางในเมืองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ก็เลยสิแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวทางครอบครัว ของสาวพรพี่น้องเอ๋ยเคยเห็นแต่เพิ่นอยู่ในคลิปเนาะว่านะ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
โดย
มาทางบ้านพีนมานี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยพากัน มาหาสาวพรเพิ่นพี่น้องเนาะ
ครั้งแรกเนาะว่านะ
แม่นปะเข้าไป
เฮายังบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ๋ย สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเฮือนซานบ้านซองเพิ่น คือสิแม่นเฮือนเพิ่นล่ะพี่น้องเอ๋ย อ้อเป็ดเพิ่นได้นี่พี่น้องเอ้ยคือสิแม่นเป็ดเพิ่นบ่หรือจังใด อ๋อขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย คันใดเพิ่นนี่เนาะ <laughs> โดยสบายดี โดย พี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตขึ้นเรือนเด้อสาวเอ้ย
โดย
ทางเฮากับพากันมา
เรือนเพิ่นแต่ข้าวโบราณเนาะพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกหรือว่าเทื่อทำอิฐ <laughs> ยังบ่เคยมาจักเทื่อสาวเอ้ยเนาะขออนุญาตพาพ่อแม่พี่น้อง FC ถามชื่อก่อนเด้อ
โดย
เรือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ชื่อว่าจังใดเนาะ
ซื้อพอร์ต
ชื่อพรเนาะ
โดย
โดยทางเฮาก็ติดตามเอื้อยอยู่
เมื่อถ่ายกันเลยนะ
จักเอื้อยจักน้องเนาะ
เมื่อถ่ายกันดีเด้อสาวพรเด้อ
โดยสบายดี
สบายดีเนาะ เป็นจังได้บ่นะ
ก็งามเนาะ
สาวพรบ่
เห็นแต่ในคลิป
<laughs> เคยเห็นเป็นแต่อยู่ในคลิปเฮาก็ได้เนาะ
แม่น
ก็ติดตามเพิ่นอยู่เป็น FC เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ได้
เบิ่งเด้ เบิ่งอยู่เนาะ
เบิ่งตลอด แต่ว่ายังบ่มีโอกาสได้มา
ชื่อสาวพรหรือว่าน้องพรแห้ละเนาะเอ้ออายุเพิ่นเท่าใดแล้วเว้าน้องก่อนได้นะ
โอ สาวพร <laughs>
30
โอ้ 30
โอ้ 30ก็
น้องอยู่
น้องแหละสะเนาะโอ้
อืม ก็เอิ้นถืออยู่
แม่นแม่นสาวพร เฮาสิขออนุญาตเอิ้นสาวพรเด้อ
โดย โดย
อืม อันนี้น่ะเป็นเฮือนของเจ้าเองบ่
แม่นแต่อยู่แต่พ่อแต่แม่แล้วเพิ่นก็ได้เฮ็ดหลังใหม่แล้วเด้
โอ้แล้วเจ้านี่อยู่
แม่นแต่กี้
หลังนี่เลย
แม่นแต่กี้มีครอบครัวแล้วก็อยู่ในหลังนี้
แต่ก่อนน่ะเจ้าอยู่กับครอบกับครัวเจ้าแล้วอยู่หลังนี้เลย
โดย
โอ้ แล้วเจ้าน่ะเคยสั่งครอบสั่งครัวแล้ว
โดย
มีลูกหรอบ่
มีแล้ว
ได้จักคน
คนหนึ่ง
ได้คนหนึ่ง
โดย
โอ้ อายุเพิ่นเท่าใดก็ลูกเจ้านะ
8 ปี
8 ปี
โดย
โอ้เพิ่นเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข้า
อยู่ห้องใดแล้ว <laughs> โอ้อยู่ห้องป.3แล้ว
อยู่ป.3
สามก็ใหญ่เติบแล้วเนาะ8 ปีแล้ว
แม่น
ทั้ง ผัวเจ้านี่เลิกกันแต่โดนบ่
ได้3 ปี
โอ้3 ปี
เลิก3 ปีแล้ว
โดย
เพิ่นก็เป็นคนบ้านเดียวกันนี่บ่
บ่คนอยู่ไกลอยู่ทางสวรรค์พุ่น
ไทสวรรค์
อยู่ทางสวรรค์
โดย
โอ้ อยู่กันได้จักปีน่ะ
อยู่กันหลายปีแล้ว
โอ้เนาะ
มาอยู่น้ำกันนี่ได้หลายปีบ่
โดย
โอ้
บ่แม่นลำเมื่อยเฮ็ดนาจัก
อาจสิแม่นบ่จัก
<laughs> พาเพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าหลายบ่จักบ่
แม่นก็หลายอยู่เห็นหน้ากันเนาะ
เออ
โอ้
อ่าสาวพรนี่เอากันปีใดก็ เอากับเพิ่นน่ะแต่งงานกับเพิ่นน่ะปีใด
แต่ปี
จื้อได้อยู่บ่
หยัง มันปี2019พุ่นบ่ปี2000หยังวะหรือว่า 2010 10เนี่ย
ก็สิแม่นอยู่
ปี 2010
หรือว่า แม่นบ่เราก็จำบ่ได้
โอ
ก็สิประมาณ
แต่แบบว่า
้
นั้นแหละเนาะถ้าว่าลูกเจ้าก็8
คัน 2010นี่ก็อยากเฉลี่ยกับตอนเฮาเอากันได้บ่นะ
ปีก็สิแม่นอยู่ แม่น รุ่นเดียว
ตั้งแต่ว่าก็แต่ซ่ากันเนาะเขาซ่าว่ายังโลกมันแตกโลกอิหยังแต่พุ่น
โอ
โอ
น้ะแต่ปีอีหยังเขาก็จำบ่ได้
้ บ่แม่นแต่ คันโลกแตกนี่ ประเทศเฮาตอนนั้นพากันซ่ากันนะโลกสิแตกนะว่าแม่นปี 2000บ่
แม่น แม่น บ่ปี2000บ่
แม่นเนาะ
ก็เลยพาเอากันเลยเอากัน
เฮาก็จำบ่ได้
เออ <laughs> สาวพรก็เลยฟ้าวบ่ตอนนั้นนะ
ก็อยู่กันก็
ก่อนโลกสิแตก
7-8 ปีนี่บ่คันสิจำได้แต่ว่าหรือว่าแต่นั้นเป็น10
เออ
ปีบ่หรือว่าจำ
ก็โดนแหละเนาะ
แม่นเฮาก็เลยว่าโอ๊ะ
เด้อๆ
บ่ได้จำ
แม่น
ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะมันโดนแล้วนะ
โดนนะ
ช่างมันเถาะแล้วก็จนลืมผัวเก่าแล้วแหละ
ก็ลืมเลยเนาะตอนนี้ก็ได้
แม่น
ทำใจได้แล้วตัว
ทำใจได้แล้วครับ
เออ แล้วสาวพรนี่ชีวิตประจำวันนี่แบบ เงินคำกำแก้วนี่พากันหาแบบใดก็เรื่องเดียดซุมื้อนี่นะ
แต่ตอนนี้ก็บ่ได้หาเนาะหน้าฝนก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แหละ
โอ
ช่วงนี้ก็
้
ยามแล้งก็หาค้าหาขาย
คือกันกับบ้านเราแหละเฮ้ย
<laughs> รับจ้างทั่ว้ไปหั้นแหละ
โอ รับจ้างทั่วไปเนาะ
แม่น
แม่นเพิ่นจ้างเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
อืม
แล้วก็ยามแบบว่าคิดจะขายนั่นขายนี่ก็เฮ็ดขายตามบ้าน
โอ
ๆแม่น
ก็พอ้ได้อยู่เฮ็ดค้าขาย
ก็สิบ่แตกต่างกับบ้านเราเนาะ
โดยโดย โอ้อยากคล้ายๆคือกันอยู่เนาะสาวพร
คือกัน แม่น
แม่น
แต่บ้านเพิ่นสิง่ายกว่าอยู่บ่จักแหละ เพราะว่าสิใกล้โรงจักรโรงงานกว่าไปง่ายกว่า
อืม
นะ
สาวพรนี่ก็ ฤดูแล้งนี่ก็สิแบบหาค้าหาขาย
แม่น
ข้าวต้มขนมแบบนี้บ่
แม่น
โอ้ตามงานบุญบ่
บ่ตามบุญก็ขายตามบ้านนี่ก็ขายแล้วแต่เฮาแบบว่า
โอ้
เงินเฮาน้อยนะทุนเฮานะเฮ็ดได้ขายส่ำใดพอก็เฮาก็เฮ็ดขาย
ใช่ อืมใช้ทุนไปซ้ำเฮามีเนาะ
แม่น
แม่ค้าตัวนี่เนาะเจ้านี่
<laughs> เฮ็ดของอยู่ของกินแล้วก็เลาะขายตามบ้านเฮานี่
<laughs>
โอ
เออ
แหละแต่ละมื้อพอได้ว่าญาติเวลาแนวอื่นแหน่
้ แม่น
โดยโดย
เฮ็ดหลายอย่าง
ดีแล้วได้เป็นแม่ค้าได้ค้าได้ขาย
พอได้เลี้ยงลูกนี่แหละเนาะผู้เดียวเฮ็ดจั่งใดแหละ
แม่นพอได้กินน่ะคุมื้อนี้นะ แต่ว่าสิรวยนี่ยากเด้
ยาก <laughs> ซุมื้ออยากให้กุ้มชีวิตนี่แต่ละมื้อให้ผ่านนี่แหละ
แม่นแม่น
แม่นแม่น
บ่ได้ว่าหวังว่าสิรวยดอก
คือรู้แหละเนาะปัจจุบันนี้น่ะมันก็
แม่น
ยากหลาย เรื่อง เป็นเงินคำก็ได้
แม่น
มันแพงนี่แหละพี่น้องเอ้ยข้าวของก็ได้
อันขออนุญาตถามเนาะสาวพรนี่อยู่เฮือนหลังนี่นี่กับลูกสองคนนี่บ่
แม่น
โอ้ คือ
ลูกชายจ้ะ
ลูกชายบ่
โดย
อืม ติดตามสาวพรแต่โดนๆหากบ่มีโอกาสได้มาเยี่ยมยาม
ก็ว่างงก็ได้มาถามเอ้าไผวะ
บ่ช่วงหลังๆนี่เห็นทั้งผู้บ่าวทั้งฝั่งไทยมาเยี่ยมมายามบ่
<laughs> แม่น เห็นในคลิปคือว่าเห็นน่ะนะ FC ทางฝั่งไทยมาเยี่ยมเป็นจังใดก็
แต่ว่าอันนี้ก็เพิ่นก็บ่อยากให้เว้าถึงเนาะ
โอ
โอ้้
เพิ่นอยากให้มันแล้วก็แล้วไปบ่อยากให้เว้าถึง
บ่ โอ
โอ้้
เอาเลยบ่เว้า
โอ้ซั่นบ่
เออๆๆซั่นบ่เนาะ
โดย
อืมโดยก็บ่เป็นหยังเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะ
โดย
อืมก็บ่เป็นหยังดอกก็มีแต่คือ ต่อไปนี่ก็คือเดี๋ยวนี้นี่เนาะขออนุญาตถามสาวพรก่อน
โดย
หลังจากที่มีหลายๆช่องเข้ามาถ่ายนี่ก็ มีคนหรือว่ามี FC นี่เพิ่นก็ทักมาหลิ้นมาหยังหลายคนอยู่บ่
ทักมาอยู่
โอ้ แล้วก็มีแฟนแล้วบ่ตอนนี้หรือยัง
ยัง
ยัง
ยังโสดคือเก่า
โอ้ยังโสดคือเก่าอยู่
โดย
อ๋อ
บ่ได้คิดอยากมีบ่ตอนนี้
คิดยังมีได้ยังบ่พอเนาะ
โอ
โอ้
ยังเลือกไปยังคุยไปก่อนเนาะ
แม่นเฮาก็ยังบ่มั่นใจเนาะบางทีเพิ่นมีลูกมีเมียเด้
โอ
แม่
ไผสิรู้เนาะ
้
นๆๆๆๆ
เพิ่นก็อยู่ไกล
โดยโดย
เราสิตกลงโลดบ่ได้เดะเนาะ
อื
ต้องคุยไปก่อนต้องศึกษาเบิ่งต้อง
ม
รู้จักก่อนว่าจะทำความรู้จักกันก่อน
โอ้
โอ้
เขาก็เห็นอยู่สาวพรอยู่ในคลิป โอ้พี่น้องเอ้ยก็พากันสิย้ายเคลื่อนที่ก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าไม่อันน่ะมันฮ้อนเนาะสาวพร
โดย
ทางเฮาก็สิได้พากันเคลื่อนที่ก่อนพี่น้องเอ้ย ย้ายบ่อนก่อน
ที่ด้านหลัง
โอ้ อันนี้นั่น
อ๋อเคยเห็นผ่าแล่นสีเขียวนี่
อันนี้เป็นเฮือนของไพศาลสาวพรอันนี้ โอ้เป็นเฮือนของน้องสาวสาวพรเพิ่นพี่น้องเลย <laughs> โอ้พี่น้องเลยพากันย้ายบ่อนย้ายที่
เย็นเนาะบัดนี้
เย็นแล้ว
<laughs> เพราะว่าเฮือนสาวพรเพิ่นอยากฮ้อนแน่พี่น้องเลยเพราะว่ามัน
มัน
มื้อนี้อากาศแดดแห้งอะนะพี่น้องเลยมันฮ้อนเนาะบ่นาเนาะ
เพื่อนเพิ่นก็ต่ำเด้
มุงลังกะซีแล้วมันเฮ็ดให้ฮ้อนพอได้อยู่
แม่น
เออ
อันนี้สิเป็นกระเบื้องเนาะหลังคา
แม่น
เป็นทั้งเฮือนน้องสาวบ่
โดย
โอ้อันนี้เป็นเฮือนของน้องสาวเนาะ
โดย
คือตอนนี้เจ้าดูแลให้เพิ่น
แม่น
เจ้าของเพิ่นไปใส่ก็
อยู่ไทย
อืม
โอ้เพิ่นหาเงินได้เนาะได้เฮือน
ได้แล้วเพิ่นไปหลายปีแล้ว
โอ้เจ้าของเพิ่นอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเลย
แม่นๆ
สาวพรนี่เจ้านั่นเป็นคนอยู่เฮือนพ่อเฮือนแม่
โดย
แล้วพ่อแม่นี่ได้ยังเบิดบ่
ยัง
พ่อกับแม่ก็ยังอยู่นำกันบ่
โดย
โอ้
เป็นผู้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บ่
โดย
เป็นผู้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่นำพ่อแม่เนาะ
โอ้
โดย
แต่ว่าทางอนาผัวของสาวพรนี่เพิ่นผัด สู่ไปนำสาวพรบ่ได้พี่น้องเลย <laughs> เอา
เวียกหลายอยู่แค่ใช้เพิ่นหลายอยู่ผู้เดียวเด้ผู้ชายเด้
โอ
แม่นแหละ
เพิ่นเลย้สู้บ่ไหว
บ่อยู่นำพ่อนำแม่ก็สิเวียกหลายเดะ
แม่นก็
เพราะว่าน้องเฮาก็มีแต่ผู้หญิงอะนะมีหยังก็เวียกหนักก็ต้องว่าอาศัยเพิ่น
เพิ่นผู้เดียว
ต้องได้เอิ้นนั่นแหละเนาะ
แม่น แม่น
ทางซ้ายทางขวา
อะ ตกลงนี่ก็มีเรื่องราวผิดกันอยู่บ่แลอันนี้ก็ได้
บ่แล้วแบบว่าบ่เข้าใจกันแล้ว แยกทางกัน
เออ เพิ่นเมื่อยทนนี่แหละเนาะเมื่อยทนเวียกหลายเพิ่นคือเว้า
เพิ่นใจเวียกหลายเพิ่นก็บ่เว้าหั้นแหละ
<laughs> อะ
เฮาก็เดาไปนี่แหละ
เออแล้วก็แล้วไปเนาะ
เออ
โดย
เป็นเรื่องเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย
แล้วสาวพรนี่ยกตัวอย่างสินะเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่ สาวพร
คือเห็นนี่แหละนี่คือเห็นเนี่ยถ้ารับสภาพเราได้ก็รับเนาะ
โอ
แม่น
คือเว้าคือเราเว้านั่นแหละแล้วก็มีแต่ผู้หญิงทั้งครอบทั้งครัว
้ คันคือสาวพรสิเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่สาวพรสิเลือกอะนะ ผู้ชายแบบใดสาวพรบัดนี้
มันก็เว้าบ่ได้เนาะว่า
อืม
บ่มีสเปกบ่มีเป้าหมายดอก
โอ
<laughs> ซุมื้อ
้
อืม
นี้หั้น ก็อยากให้แต่ว่าว่าฮักแพงเลี้ยงแบบว่าทุกเวียกทุกงานนี่แหละแบบว่านี่แหละแม่น
เป็นคนดีเนาะ
คันสิเว้าแล้วก็
รักครอบรักครัว
แม่น
ยอมรับในตัวเราได้เนาะ
แม่นถ้าเราเป็นจั่งใดอิหยังนี่ฮะเราก็บ่มีเนาะบางทีว่าโอ๊ย
แม่น
ว่าสิมาติเรานั่นนี่บ่ได้เดะเราก็บ่มีเราก็ได้พอแต่ส่ำนี้
แม่น เฮาก็สภาพเฮาก็คือเห็นแหละเฮือนซ่านเฮาก็ได้เนาะ
แม่น
เออสาวพรนี่ก็เลิกลากันแต่โดนสมควรแล้วสะเนาะสาวพรเนาะ
โดย
เลี้ยงลูกผู้เดียวหลายปีแล้วเนาะ
โดย
ก็เป็นจังได้สาวพรก็เคยเมื่อยแบบท้ออยู่บ่แบบคนเดียวนี่ก็ได้
ก็บ่เคยท้อเนาะก็บ่ได้ท้อดอกเพราะมีลูก
โอ้กำลังใจคือลูกนี่บ่
แม่น ลูกก็บ่ได้ปะบ่ได้ทิ้งแบบว่าอยู่นำกันตลอด
โอ้แล้วพ่อนี่ก็บ่ได้เคยส่งเงินมาให้ลูกเลยบ่
แต่แรกๆเพิ่นก็ส่งอยู่แต่เพิ่นน่ะ
หลังจากนั้นแล้วก็ ค่อยห่างไปบ่
แม่นเพิ่นก็หา
โอ้แล้วตอนนี้นี่ได้เพิ่นมีครอบมีครัวใหม่แล้วบ่
เฮาก็บ่ฮู้เนาะบ่ได้ว่าบ่ได้ติดต่อกันหั้นนะก็ยั
โอ้บ่ได้
อืม
งบ่ฮู้เลย
พัวพันกันเลย
โดย
โดย
คือสาวพรนี่ก็ ความคิดนี่ก็อยากมีครอบครัวใหม่อยู่บ่สาวพร
ก็อยากมีแหละเนาะมา
อืม
<laughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าช่อยนี่แหละ
แม่น
เอออยากมีอยู่
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อีกแล้วเนาะเพิ่นเฒ่าแล้ว
แม่น แม่น
ไถไร่ไถนาโลดเนาะ ยากเดะเป็นผู้หญิงก็ได้
แม่น ยากหั้นแหละคือสาวพรนี่เฮ็ดนากับไผซั่น
แม่น เอากับพ่อกับน้องให้น้องแน่
โอ ยังมีน้องชาย
น้องสาวเนาะน้องชายบ่มี
โอ้น้องโอ้น้องสาว
มีแต่ผู้หญิงเนาะทั้งครอบครัวนี่
แล้วมีแต่ผู้หญิงหมด
น้องสาวนี่
อืม
มี
เพิ่นมีครอบมีครัวเบิดแล้ว
มีก็ผู้หนึ่งก็เพิ่นก็เป็นทหารเพิ่นก็ช่วยเราบ่ได้
อืม
โอ้แล้วไถนานี่เด้ซั่น
ไถนาก็พ่อไทย
โอ้แต่รู้ตนแล้วเนาะ
แม่ก็
อายุเราเท่าใดก็พอจ้ะ
อัน74
อ๋อเรายังไถนาได้อยู่บ่ฮะ
ได้
บ่
โอ้เก่งเนาะล่ะเนาะ
<laughs> เรายังไถนาได้อยู่พี่น้องเอ้ย
เป็นหยังเนาะเจ้าก็คืองามอยู่เดะ
แม่นแล้วสาวพรถ้าเบิ่งในคลิปก็ว่าสาวพร
จักแล้วก็บ่ฮู้
แม่นอยู่
งามได้
งาม
เนาะ
มาย่อกันอีกแล้ว
เนาะเอาให้แล้วแหน่จ้ะ
<laughs> เอ้าตาย่องไงได้อบัดนี้ได้เลย
อ้า ขอบใจ
พออันน่ะมีกำลังใจสู่ต่อสาวพร
แม่น
เลย
บ่งามอะหลี หนึ่งมาก็สำเนียงเสียงเว้าก็ม่วนเนาะ
<laughs> แม่น
คน บ้านเรานี่
สามสาวพรนี่
เป็น
โอ้คันว่าอยากอันน่ะ บ่ว่าสิบ่มีผู้มักหั้นนะคัน
อืม
บ่มี
คันบ่เลือกบ่
บ่ยันว่าสาวพรเลือกเจ้าว่าสาวพรเลือกบ่จักอันนี้นะ
อ๋อก็เลือกได้ให้ผู้ได้สิเบิ่งแยงเขาเนาะว่า
เออก็คิดว่าย้าน
อ้า <laughs>
ถูกผู้บ่ดีแหละเนาะ
แม่นมาเพิ่นว่าโอ๊ยหาภาระเพิ่มก็บ่ไหวได้แบบนี้
ก็ แม่นๆๆ
แฮงเมื่อยตื่มเลยเนาะ
แม่น
อืมก็บ่
ก็บ่แม่นว่าเลือกแนวนั้นแนวนี้ดอกเลือกย้านถูกผู้บ่ดีบ่หยังหั้นแหละก็
ก็เลือก แม่น
เพิ่น
หาผู้มาเลี้ยงไปเลี้ยงเขาอีกก็บ่ไหวแบบนี้ก็
แม่น ก่อน
ก็เมื่อยแฮง
แม่น
ก่อนสิมีก็คิดให้ดีเด้อบัดนี้เพราะว่า
แม่นก็อยากเลือกนะ
แม่นเพราะว่าเคยผิดหวังมาแล้ว
แม่นความเจ้าอยู่ได้เนาะสาวพร
โดย
อ่า
ผู้เพิ่นเคยผิดหวังเพิ่นสิรู้ดีดอก
แม่นและเพิ่นเคยผิดหวังมาแล้วเพิ่นก็คือสิตีตองก็คักเนาะสาวพร
แม่น
โดย
ก่อนสิมีอีกเทื่อหนึ่งนี่มันก็บ่แม่นของง่ายเด้
อืม
แม่น
มันเป็นแนวใดแม่มินตา
โยก็มาเยี่ยมมายามสาวพรครั้งแรก ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยแม่น้องมินตาก็จักจีว่าจังใด <laughs>
มีแต่อันสิหาผู้ใหม่ให้เพิ่นผู้ดีๆแหน่บ่บัดนี้
เออก็ แล้วแต่และเนาะแล้วแต่ว่านะ
ให้เพิ่นคุยเอาเองเนาะ
แม่นก็คือทางสาวพรนี่ก็เราก็ว่า แล้วแต่สภาพเนาะ
แม่น
ถ้าว่าเพิ่นมักเพิ่นฮักก็
เพิ่นรับได้เนาะ
ยอมรับเฮาในสภาพแบบคือเฮือนซานบ้านซองเฮาแหล้วเนาะสาว
อืม
โดย
พรเนาะ การหาอยู่หากินหรือว่าอาชีพเฮาก็ หลักๆก็บ่มีเนาะสาวพร
แม่น
คือลาวนี่ยังอยากได้ผู้มาไถนาเปลี่ยนพ่อลาวเดี๋ยวนี้
หาเงินหาคำ เออ
ก็อายุก็ยังน้อยอยู่เนาะยังเป็นรุ่นน้องเราอยู่ทางเพิ่นนี่ก็ได้
แม่นเป็นรุ่นน้องเฮาอีกได้สาวพรนี่
ยังยิ้มแย้มแจ่มใสกว่าเราเป็นเท่าใดเท่า
<laughs> กันคือเฮานี่กันผัวป้านี่แฮ่ง แล้วโลดเฮา
บาย บายหยังก็บ่เป็นได้เนาะ
<laughs>
ขับรถขับรางได้เด้
แม่น
บางผู้หญิงบางคนเก่งได้
เจ้าขับเป็นอยู่บ่รถไถไถนา
บ่เป็น
เอา
<laughs>
แต่อันบายคาดเพิ่นซื้อยังอันนั้นแหละเนาะมันหนักหั้นนะบ่ไหวอีหลีพี่น้องเอ้ย
หย่อบ่ไหวแล้ว เฮ็ดแนวอื่นได้อยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวอื่นได้อยู่แนวนี้เราบ่ได้
อ้าวสู้ๆสาวพรเอ้ย
โดย
คือบ่เคยค่อยเห็นเจ้าเนาะ คือ เรามาเรียน อยู่กับจักสิลาอยู่เรียนรุ่นไหนรุ่นน้องนี่เนาะ แม่นบ่
จังรุ่นน้องแหล้วจังโมอันนั้นกันเนาะ
บ่รู้เนาะ
เจ้าเฮียนรุ่นใดก็สาวพร อยู่แถวบ้านเฮานี่
คือว่าเด้อเฮาก็
เพราะว่าเนาะ
จำบ่ได้มันก็โดน
โอ้โดนแล้วเนาะ
เฮาก็เรียนบ่ได้จบโดนนั้นอยู่แต่ม
นี่ก็
อืม
.1 ม .2
นี่ก็อยากจะถามเพราะว่าเคยมาเรียน
โอ
แล้วก็ออก
้
อยู่พี่ก็หลายปีได้ทางเราก็คือเพิ่นนี่จนจบพุ่นนั่น
บางทีก็ เห็นกันก็เฮาก็บ่จื้อกันเนาะ
แม่นเพราะว่าเฮาก็อายุเฮาก็แก่แล้วหั้นนะมันก็เลยแบบสภาพหน้าตาเฮาก็เปลี่ยนไปเนาะ
แม่นๆ แม่น
ก็บ่คือเก่าเลย
<laughs> แม่นก็เลยจำกันบ่ได้พี่น้องเอ้ย
หรือว่างามกว่าเก่าก็มี
แม่น <laughs> ก็สิส่วนหลายก็อยากขี้ร้ายกว่าเก่าได้สะพร <laughs> มีลูกมีเต้าแล้ว
เออมีลูกมีเต้าแหละเนาะบ่ติแหละ งามเป็นรุ่นไปหั้นแหละเป็นยุคไป <laughs> โดนได้เนาะแม่มินตา
อืม โดยก็สิได้ ลาก่อนบัดนี้สิได้ขอจบคลิป แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> มาเยี่ยมมายามสาวพรครั้งแรกก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ก็ย้ายสองบอนพี่น้องเอ้ยจากเฮือนเพิ่นแล้วก็ลงมาเฮือนน้องสาวของเพิ่นเนาะบ่น่ะเนาะ
แม่นเพราะว่าหลังคาเพิ่นต่ำมันก็สิร้อนเนาะเพราะว่ามันแดดไง
แม่น
ก็เลยพากันย้ายลงมาทางข้างล่างทางบ้านน้องสาวเพิ่น
ขอแสดงความขอบใจหลายๆเด้อสาวพรเด้อที่โอ้ลมน้ำเนาะ
โดย
ที่สละเวลาเนาะ
แล้วก็ โดยแล้วก็ขอแสดงความขอบคุญขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้อง
โดย
FC บ่สุโขสุคนพี่น้องเลยที่เข้ามาติดตามรับชมอันใดบ่สมมาพาควรเนาะสาวพรคำเว้าคำจาอันใดบ่สมมาพาควรทางเฮาต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆไว้พบกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายด
โดย
สีบายดี
โดย